อุ้ยปลาอะไรวะปลาบอลลูน ไหน ปลาอะไร แมงกะพรุนเอาเรียกปลากระเบน
Okay.
ปลากระเบน
มามันไม่ได้
อันนี้ปลาอะไร
เนี่ยมันตาย
หืม
ปลามันนอน
ปลาไม่ได้ตาย
นอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมชมปลา
วันนี้มาเยี่ยมชมปลา
Okay.
เอาดูนกดูนก
ได้ไหม
ฮะ
No.
พูดได้ไหม
พูดไม่ได้ ไม่ไม่ได้ฝึกมัน
มันชื่อว่ามังกร
โอ้ปลาตัวใหญ่
มาหาเรื่อง
ไม่มีไหนไหนเดินไป ดู อันนี้ปลาอะไร ปลาปลาหมอ
ปลาหมอสี
ปลาหมอสี
ปลากระเบน
Okay.
ไหนปลากระเบน โอ้มีปลากระเบนด้วย
ใช่มีกระบาลกระเบนด้วย
อันนี้ปลาอะไรครับ ปลามังกร
ปลามังกร
Okay.
โอ้ยสวย
นี่ละปลาลายมังกร ปลาลายมังกร
ตัวเบอเริ่มเลย
ตัวเบลอเลยนี่นี่ปลาอะไรปลาอะไร
มีปลากระเบนปลามังกรปลาหมอสี
Okay.
มีปลาตัวใหญ่เบิ่มเบิ่มออก
ไหน
นี่ไง
มีปลามังกร นกนนดูนก ปลากระเบนสีขาวสีเผือก สีดำ สวยไหมลินิน มันนอนนิ่งเลย นะ ปลากระเบน เขาเรียกปลากระเบน ว่ายังไง ไปดูเดินเข้าไปข้างใน
มีปลาใหญ่ๆด้วย
ปลาอะไรปลามังกรเหรอ
ใช่
มีปลาหมอสีด้วยนะ
ไหนอ่ะนี่เหรอ
นี่ไงสีส้มเนี่ย
อุ้ยมีด้วย อุ้ยปลา ปลาหน้าตลกตัวเนี้ยปลาหน้าตลก ไม่ก็ไม่ก็อยู่
มันนอนหลับ
อยู่
มีปลากระเบน
ฟักอยู่ฟักอยู่ฟักอยู่
ปลาลายเสือตัวใหญ่เลย
ไหน
นี่ไงปลาลายเสือ
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
นู่นข้างในนู่น
ง่ายสุดเลยเหรอเออพี่มังกรหนูจะดูเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อ่ะพี่ลองดูอะไร อะไรเหรอ
ทักทายมันดิ ทักทายปลา
Hello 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 with the fuck you มีปลาใหญ่ๆบึ้มๆด้วย
เออปลาใหญ่เบิ่ม ไป
ใช่เหรอ
ไป ไปตู้ต่อไป ไหน
มันมาตัวนี้
อันนี้ปลาอะไร ทำไมสวยจัง
ปลาลายเสือ ถ้าปลาลายเสือน่าหนูดีนะ
ไป เดินออกไป
บ้านเนี่ย
ไหนนก มีนกไหม
นี่
อะไรนะ
ปลาใหญ่ๆบึ้มๆ
อยู่ไหนล่ะ
ไอตัวนั้นน่ะ เตรียมน่ะ
ไหน เรียกมันดิ
ไอ้โล มีปลาลายเสือสามตัว นี่หนึ่งสองสาม ตัวใหญ่ด้วยพี่หนุ่มดูสิพี่หนุ่มแมงกะพรุนบึ้มบึ้มด้วย ไม่ใช่แมงกะ
หืมปลากระเบน
ปลาดาว
มีกี่ตัวนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบตัว จริงหรือเปล่า นับถูกไหม
เก้า
เก้าตัว
เก้าตัว
มีปลาอะไรบ้างรู้ไหม
ปลาลายเสือ
ยูโรนับดิมีกี่ตัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัว
เก้าตัว
เราเห็นมีว่า เราอีกตัวนึงน่ะ ไหนเรียกเราหาไปเนี่ย
อาหารมัน มันเป็นหนอน ให้หนอนมันกิน
นอนมันกินไปแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เอาดูไอ้ตัวนี้ปลาที่มันดูดอยู่อะปลาที่มันทำไมมันคล้ายๆปลาหนังปลาไอ้มันก็เรียกปลา
เอา
ปลาอ้วน
ปลาอ้วนก็มา
นี่ตัวนี้มันจะกินไงมันแย่งอาหารไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมันแย่งอาหารปลาตัวสีเหลืองๆอ่ะมันขี้ไม่เว้ยเนี่ยเห็นขี้
เห็นอะไร
เนี่ยเราเห็นตรงนี้เฮ้ยมันทำหน้า
ไปแล้ว
มันทำหน้ามันทำหน้าเลยเนี่ยหน้าแหวกเนี่ยมันทำหน้าควาย
ไปดู ไปดิ ไปดูกับหมีไป ไปดูใกล้ๆ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ลงไปว่ายน้ำกับป๋าป่ะ โอ้ เยอะมากเลย ดูหมีดู ว้าว ไหนเดินไป ว้าว กี่ตัวนับดิ หนึ่งสองสามสี่ตัว
Okay.
มีไอ้นี่แหละ ปลาอะไรอ่ะ
อะไร
ตัวเนี้ย
ก็ปลากระเบนไง
จำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้
จำชื่อมันไม่ได้
อันนี้ปลาอะไร
ลายเสือ
ปลาลายเสือปลาเสือปะ ปลามังกรอยู่ไหนวะโอ้ปลามังกร
นี่ปลาของหนูอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่นกของหนู
นกของหนู ทำอะไรกัน
Nope.
ตักปลาเหรอ
ปลาอยู่นี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้ลิลินไปบ้างพี่หนุ่ม
ไหนไหนไหนรู้ทันมันหรือเปล่า
Okay.
เอาเลยลิน
ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เอาไหมเอาไหมเอาไหม
No.
ได้ไม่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 ได้ก็เดี๋ยวพี่ช่วยเองไม่ใช่เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยลินินเอง
ได้ไหม
ไม่ได้ ว่ามันมีอะไร
ตักเป็นหรือเปล่าไหนลองนี่นี่ลองดู
เมื่อกี้หนูยังจับได้เลยจับได้
หนึ่งสองอ้าวไม่ได้
เอาลองขอลองด้วยนี่นี่ปลาใหญ่นู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่ อาจจะได้อ้าว Oh no!
ให้น้องหมีลองตักดิ
เอาหมี
เอาน้องหมีลองตัก
อ่ะน้องหมีลองตักดิ
น้องหมีลองตักแล้ว
นี่ขอนี่นี่เอาเลยเอาเลยยังไว้ยังไว้
ได้ไหม โอ้ยตักไม่เป็นเลย
ว้ายจะตกตัวได้แล้วได้แล้ว
ได้มาหนึ่งตัว
ใช่ ปล่อยไปก่อน
อุ้ยปลาอะไรวะปลาบอลลูน
ตัว ปลาบอลลูนก็ปลาอะไรอีก
Okay.
ก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวขอไปตักหาต่อจับไปต่อ ปลาพี่หนุ่มบอกเลยว่าปลาตัวใหญ่ๆนี่ก็จับยาก
จับไม่ทันหรอกมันเร็วตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่มันก้อนมันก้อนไปกันเยอะวะ สองตัวเหมือนเดิมเอ้ยใส่สามตัว
นะ
นี่
ว้าว
สามให้นินจับมั่ง
สีทองด้วย
สีทองแล้วสีดำแล้วก็
ปลาทอง
ปลาทอง
ลินินจับได้ไหมจับดิ
อยากเอาตัวใหญ่ๆอ๋อตัวใหญ่ๆก็คือตัวนี้ไงไม่ได้
จับไม่ทันหรอกตัวใหญ่อะ
เฮ้ยอะไรมันกิน เฮ้ยอ้าวมาก็หาอะไรลงไปหรอ
Okay.
กลับบ้านกันเถอะไป โอเคบอก ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกด
ฝากกดไลค์ฝากกด
กระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย